มีคนถามว่าเบื้องหลังความสำเร็จคืออะไร เอาจริงๆแล้วเบื้องหลังความสำเร็จมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ มันคือการ work hard นะครับ work hard คืออะไร คือความขยันนะครับ ขยันจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้คุณนั้นประสบประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มีรถหรู ได้กินของดีๆ ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนั้นคือเบื้องหน้าไง อันนั้นคือยอดของภูเขาน้ำแข็งถูกต้องปะแต่ใต้ภูเขาน้ำแข็งล่ะ ความขยัน ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการทำงานหนัก คือผมมีความเชื่อมาเสมอว่า คนที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตได้ในทุก ๆ เรื่องนะ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรเนี่ย ความขยันเนี่ยในการทำงานหนักในเรื่องนั้นๆนะ มันต้องมาก่อนเสมอ ขยันไม่พอนะ ต้องขยันมากกว่าคนทั่วไปอีก ถูกต้องไหม เพราะว่าถ้าเราขยันเท่ากับคนทั่วไป ขยันเหมือนกับคนทั่วไป งั้นโลกใบนี้แม่งก็ประสบความสำเร็จกันหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย ขยันเนี่ยเราต้องจริงจังกับมันจริง ๆ คือมีความ concentrate กับมัน มีความเข้มข้น มีความใส่ใจ มีความที่จะเฮี้ยตื่นขึ้นมารู้ว่าวันนี้กูต้องทำอะไร รู้จักหน้าที่ตัวเอง แล้วก็ขยัน แล้วก็ work hard คำว่า work hard ต่อไปก็ต้องขยันให้มันถูกที่ ถูกต้องไหม เคยได้ยินใช่ไหม ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย หรือว่าความขยันอาจจะไม่ทำให้คนรวย แต่คนรวยทุกคนคือคนขยัน ถูกต้องไหม